ได้เวลาปาร์ตี้ฮาสุดชีวิต จนชีวิตไม่กล้าคิดจะสู้กลับ Hollywood Game Night Thailand ก่อนที่จะเข้าไปปาร์ตี้เหล่าซุปตาร์และทีมงานทุกฝ่ายก็ได้ผ่านการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิดตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด ในวันนี้ขำกรากไปกับความตลกของเหล่านักร้องและนักแสดงสุดฮอต ทีมแรกไอดอลแห่งวงการลูกทุ่งนำทีมโดยนักร้องสาวสวยลีลาเด็ดจ๊ะนงผณี ศิลปินตัวแม่หุ่นเชฟบะฮายอาภาพร ตลกรูปหล่อเสียงดีบอลเชิญยิ้ม
เดี๋ยวก่อนไปหนึ่งอย่าเพิ่งตอบเอาลูกบอลออกมาก่อนเข้ามาข้างใน
เอาบอลเอา
ปะทะกับสามพระเอกสามสไตล์นำทีมโดยพระเอกเกรียนขั้นเทพบอยปกรณ์ พระเอกตีคลั่งรักอาเล็กธีรเดช พระเอกหล่ออบอุ่นเกรทวรินทร์
น้ำตกที่เป็นชื่อช้างช้างอะไรช้างอะไร
น้ำตกช้างน้อยน้ำตกช้างน้อย
ไม่ใช่เออ
คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand สวัสดีทุกคนสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะตามสบายนั่งได้เลยทำอะไรอะทำอะไร
ต้องขอโทษนะครับคุณป้าผมต้องการออกซิเจนอย่างด่วนครับคุณป้าผมต้องการออกซิเจนอย่างด่วนครับ
พกขายปอดเลยเหรอ
มีใครว่างๆปั๊มปอดให้เขาได้ไหมฮะ
โอเคละ
อ่ะ
ขอโชคนิดนึงไปคิดแล้วว่าอะไรดูแล้วเฮ้ย
ผมเต้นกันไปเรื่อยไม่หายใจไม่ทันเลยใช่ไหม
โอ้รายการอะไรทำไมมันเหนื่อยเนี่ย
อะไรนะหายใจไม่ทันคือถ้าเรามาเร็วกว่านี้เราก็ไม่เหนื่อยหรอก
ไม่สนใจมันมันเล่นตลอดทั้งเทปแน่พี่ไฮ
เนี่ย เห็นไหมพอพอเจ๊
เลอ คุณพ่อบอกคุณด้วยว่าปลามันหิว
ทุกอย่างพอรีบพอรีบปั๊บเจ๊จะเหนื่อย
เจ๊คือคนเราเนี่ยมันมัน อั้นความหิวไม่ได้เมื่อลาที่วัดต้องกินอาหารเขาต้องจอดซื้อยี่สิบกระสอบแล้วเทให้เขากินนี่ใจบุญ
ครับ
เขารอคอยเขารอคอยอนุโมทนาสาธุยัง
ไงใจบุญ
ไอ้นะ
สาธุยังลูก
จะสาธุทำไมถ้าคุณรู้ความจริงคุณจะบอกเอ้าจริงเหรอ คือจะบอกว่า
เมื่อกี้
แค่ครั้งเดียวอะแล้วก็มาลงเป็นปี
แต่ว่าเมื่อกี้โทรไปโทรไปบอกแม่แม่ใกล้ยังใกล้ยังแม่บอกว่าอะไร
ใกล้แล้ว
ใกล้เย็นใช่ไหม
ใกล้
ก็เย็นแล้วก็เย็นโอ้ย
ใกล้แล้ว โอ้นี่ใกล้จะทุ่มแล้วเนี่ย
อ่ะถ้าคุณอยากร้องอยากเต้นวงนี้ยังอยู่กับเราครับซีสมาย วันนี้จัดเทปพิเศษมานะครับเอานักร้องสายลูกทุ่งมาปะทะพระเอกสายหล่อทั้งสามคนนะฮะต้องขอบอกเลยว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากที่พวกเขาสละเวลามาหลังจากที่เขาได้คู่กันในรายการของผมไปเสร็จบางคนไม่คิดจะมาหาพี่อีกเลย
เออเห็นไหมผมก็ยังมีมาเรื่อยๆถูกไหม
ถูกถูก
ว่างๆผมก็มา
บางคนนี่ไม่มาเลยแต่ไม่เป็นไรเราเราเราจะไม่มานั่งแบบว่าทำเป็นน้อยใจอะไรแบบนั้นแต่ถ้าเขาทำอาหารกันแล้วได้เรตติ้งเยอะเราก็ดูเราดู <laughs> ดูนี่จริงๆไม่ได้ทำอะไรนะนี่เอ็นให้กล้องมันซูมเข้าหน้า อ่ะขอต้อนรับทีมแรกก่อนเลยนะครับคุณบอลเชิญยิ้มคุณฮายประพรและคุณจ๊ะนงผณี
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หัวหน้าทีมของเขามาแล้วครับขอต้อนรับคุณแม็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม็กซ์ครับอ่าคุณแม็กซ์ทำอาชีพอะไรจ๊ะ
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ครับ
เรียนอะไรครับ
เรียนนิเทศจุฬาครับเรียนสายแบบละครการแสดงอะครับ
ละครเป็นละครเวทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
musical ไหม musical ไหม
ก็มีด้วยครับ
โอ้เพราะฉะนั้นคุณเป็นตัวแสดงเลยหรือคุณจะกำกับหรือคุณจะทำอะไร
จริงๆคือได้หมดเลยครับคือเรียนแบบว่าทุก process ที่อยู่ในละครเวทีเลยครับ
เอาเป็นว่า หนึ่งแสนบาทถ้าได้ไปแม็กจะเอาไปทำอะไร
ก็ตอบแบบสวยๆว่าเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาแล้วกัน
เป็นทุนการศึกษาไม่
ลองตอบแบบไม่สวยดิ
ตอบแบบไม่สวยเอาจริงๆอ่ะ
เอาไปเที่ยวเอาไปเที่ยว
อ่ะทีมที่สองของเราขอต้อนรับนะครับคุณบอยคุณเกรซและคุณอเล็ก หัวหน้าทีมของคุณคุณทิมครับสวัสดีครับคุณทิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณทิมทำอาชีพอะไร
อ่าตอนนี้ช่วยที่บ้านทำฟาร์มครับที่บ้านทำฟาร์ม
เป็นฟาร์มอะไร
อ่ามีหมูครับปลาหมอเทศแล้วก็มีเป็ดไข่ด้วยชื่อสมานชัยฟาร์มครับอยู่ที่หนองบัวลำพู
สมานชัย
อันนี้ทำทำอะไรทำฟาร์ม
ทำฟาร์ม
น้องสาวบอกพี่ไป
หนูก็ทำฟาร์มเหมือนกัน
ฟาร์มอะไรลูก
เออ
ภาพอะไรฮะ
ความระยำความระยำเฮ้
เชียบ
ถึงว่าเมื่อกี้ซุบซิบกัน
ได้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 
ได้ละ
ได้
ฝั่งนู้นยิงหนักมากยิงหนักมากนะฮะ
นี่แม่ ยิงหนักเลย
แต่ว่าอเล็ก ไปขโมยเสื้อพี่เขามาใส่ปะความจริงเสื้อคุณอะเข้าชุดกับกางเกงคนนั้น
เออจะเออจริงๆมัน match กันเห็นไหม
เฮ้ยเออว่ะเออ
ไม่ได้ match แค่เสื้อเล็บด้วย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอาอีกแล้วคุณผู้ชม
เอ้ย
ลี่คิวปิดต้องออกโรงอีกแล้ว หลังจากที่ชงมาให้ได้คู่
เออ
ครั้งนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เราไม่รู้ว่าน้องเราชอบหรือเปล่าแต่บุพเพสันนิวาสยังไงก็สู้ไม่ได้
เออ
ของแบบนี้เรียกได้ว่าต้องเปลี่ยนชื่อเป็นอเล็กซ์พันโคง อ่ะพอใจในลูกทีมไหมครับทีม
happy happy มากเลยฮะ
happy หนึ่งแสนบาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไรดี
คุยกับแม่ว่าจะไปซื้อคอกคลอด
คอกคลอดของหมู
ใช่ครับเพราะ
แล้วคุณทำคลอดเองป่ะ
ไม่ไม่ฮะคือที่บ้านอ่ะสมมติว่าหมูแม่พันธุ์ตัวหนึ่งมันคลอดมาประมาณสิบกว่าตัวมันจะรอดไปแบบ ประมาณเก้า แปด เก้าตัวเองเพราะว่าแม่เขาจะทับ
ครับครับ
ลูกของเขาตายตอนที่เขาให้นมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อะวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ happy ในลูกทีมนะครับเกมแรกพวกคุณต้องจับตากันให้ดีนะเพราะผมจะเอาคนสองคนที่ชื่อเล่นเหมือนกันเอาหน้าเข้ามาผสมกันนั่นก็คือเกมซุปตาพันผสม สองคนเนี้ยจุดเด่นเลยคือมีชื่อเล่นเหมือนกัน
ครับ
หน้าเขาผสมอยู่ในคนเดียวกันละคู่แรกเจอกันก่อนเลยครับคุณบอลครับคุณบอยครับเจอกัน
ครับผม อืม
อืมทำอะไรกันอ่ะ
มา
คราวนี้สิ่งที่ผมบอกคือ
อืมทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกัน
เอารูปสองอันมาผสมกันเพราะฉะนั้นหน้ามันจะเป็นยังไง
อ๋อ
<laughs> ผมไม่การันตีหนึ่งคะแนนคู่นี้ใครจะได้ไปซุปตาพันผสมมา กดละบอยกดก่อนครับ
ทรงผมยี่ก็คือพี่เอชัยยามิตรชัยครับ
กับ
พี่เอสุภชัยครับ
กับเอสุภชัยเขาตอบมาแล้วใช่ไหมครับกรรมการ ถูกต้อง
เยี่ยม
เอาไปก่อนหนึ่งคะแนนรู้ไหมเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า
ผมรู้
ไม่ใช่ว่ามีคนแวะวัดแล้วเอาอาหารให้ปลาแล้วคุณไม่มีสมาธิอย่างนี้ไม่ได้นะ
อุ้ย
ผมรู้ผมรู้ว่าคำตอบคืออะไรแต่ผมไม่รู้เขาจะมาป่านนี้
ส่งให้สนุกเลยสนุกเออหยอก
หยอกหยอกหยอก หยอก
คู่ต่อไปครับคุณจ๊ะครับคุณเกรซเจอกันมา
อ่า
รู้นะ รู้ปุ๊บกดเลยนะคุณจ๊ะอย่ายอมเกรซเกรซเขาเก่งมากพร้อม
ได้
ภาพมา ใคร กดเลยอ่าเกรซกดก่อนครับ
พี่ไอซ์ศรัณยู กับไอซ์อภิสดา
สองคนนี้ใช่หรือเปล่ากรรมการ
ใช่
ถูกต้องคุณจ๊ะรู้ใช่ไหมสองไอนี่รู้จักเปล่า
รู้จักพี่ไอซ์ค่ะแล้วก็รู้จักทั้งคู่เลยแต่เวลาผสมกันแล้วเราไม่รู้ไง
ไม่รู้เป็นใคร
เพราะเราไม่ยอมไม่ไม่ได้เห็นตอนที่เขาผสมกันด้วยอ่ะ
ดูก็รู้ว่าจะเป็นสายนั่งมองนั่งดูพิจารณา
ใช่หนูงงไงแม่
ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องไปดูตอนเขาผสมกันหรอกลูก
ทำไมอะแม่
เอาเอาจินตนาการเบาๆก็พอแล้ว
ใช่ไหม
อ่ะมาดูคุณไฮบ้างครับคุณไฮอเล็กครับเจอกัน
ตาเล็ก
อเล็กมีฟังฟังแม่ให้ดีมีอะไรจะขู่เขาก่อนไหม
<laughs> แม่ มีปัญหากับแม่เปล่าแม่อารมณ์หนีบหน้านะลูก
แม่เอานมหนีบนะ
แม่มีเป็นราวเลยนะแม่มีเป็นราว
เดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่าเขาใช้ใช้มือหรือใช้นม ดูให้ไวแล้วกัน
พร้อมซุปตาผสมของคุณทั้งสองคือภาพภาพนี้ใครกับใคร โอ้โห ง่ายเลยอ่ะอเล็กใครกับใครครับเอาแล้ว
ใครอ่ะ
นึกนึกก่อนนึก
พี่ใหม่เจริญปุระ
ใหม่เจริญปุระกับ
กับใหม่ดาวิกาครับ
ใหม่เจริญปุระกับใหม่ดาวิกาใช่ไหมกรรมการ
ใช่ว่ะ
ไม่ใช่เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนยังดูไม่ออกเลยอะ
ทักษะของเขาได้เปลี่ยนไปเยอะมาก หลังจากชีวิตเขาหวานขึ้นมาปุ๊บ นึกไม่ออกคุณไฮสามารถตอบได้สองคนนี้คือใคร
ตั๊กบงกฎกับ
ตั๊กบริบูรณ์
ไม่ใช่อะมากระซิบทำไมเนี่ย
เขากระซิบมาเลยตั๊กตั๊กบงกฎกับตั๊กบริบูรณ์
ตั๊กบงกฎตั๊กบริบูรณ์เหรอ ในตรงไหนวะไอ้ตั๊กบริบูรณ์อะ
มีเหรอ
ตั๊กบงกฎกับตั๊กสิริพรเหรอ
จะตอบอย่างนั้นใช่ไหม
เอามั่วๆไปก่อน
เอามั่วๆตอบไปก่อนใช่ไหมกรรมการ ถูกต้อง
ถูกพี่แจ๊คถูกแล้วใช่ไหม
เวลาสองคนโอ้
โอเคโอเค
เวลาสองคนเขาสวยมากๆเนี่ยพอผสมกันยังสวยอยู่เลยอ่ะ
เออ ใช่
ตะกี้เป็นรูปที่แบบเฮ้ยสวยมากๆนะเอาล่ะได้ไปหนึ่งคะแนน พี่ไฮทำให้ทีมนี้มีคะแนนแล้วครับหนึ่งคะแนนมาอยู่ที่เรานะฮะ
โอ้ ปลาช่วยได้เยอะ
ปลามันเอ้ยสุดยอด
เนี่ยแล้วเราก็ขยี้ตัวเอง
มาหัวหน้าทีมบ้างครับคุณแม็กครับคุณทีมเชิญ โอ้โห บอกเลยอันนี้ยาก ดูให้ออกแล้วกันพร้อม ภาพมา อุ้ยง่าย กดแล้วครับคุณทีมกดก่อน
โดมจารุวัฒน์ กับโดมปกรณ์ลำ
อ่า
ถูก
กรรมการครับใช่เปล่า
ใช่ปลาใช่เลย
ถูกต้อง ได้คะแนนไปหนึ่งคะแนนเพราะฉะนั้นทีมนั้นนำอยู่สามต่อหนึ่งแล้วนะครับกับที่เหลืออีกสองภาพส่งตัวจี๊ดหัวหน้าทีมเลือกเลยว่าใครคือคนทำคะแนนให้กับทีมคุณ
แม่
พี่ไฮเลยครับ
แม่ อาพี่ไฮมาฝั่งนี้เลือกใครคุณทีม
แม่เหรอแม่เหรอ
เอาเอาคุณบอยก็ได้ครับ
คุณบอยครับ
ได้ครับ
เชิญคุณบอยหรือเอาคุณบอยจะเอายังไง
เอา
เอาคุณบอยถูกแล้ว
พูดถูกพูดถูกแล้วไม่เชิญ
เอากับเขาไม่ได้
พูดถูกแล้วว่าเอาคุณบอย
ในใจมันคิดไงมันจะออกมาเร็ว
เออพูดกับเอากับเขาไม่ได้ขนาดหนูอยากจะเอาเขายังไม่ได้เอาเลย เอาอย่างเงี้ยเอาไปเล่นไง
เอาไปเล่นเอาใจ
เออ อะไรอะแม่
พร้อม คุณทั้งสอง ภาพภาพนี้ครับ
กดเลยแม่กดเลย
แม่กดแล้วใครกับใคร
อ่าเดี๋ยวก็นะเดี๋ยวเออเออ แมม แมมแมม แมมจินตลากับแมม แมมแคทริยาใช่
แบบจินตลากับแบบคัทยา
ใช่
ใช่
มั่นใจนะ
มันมาก
อันนี้รู้มั่นใจว่ารู้เอง
เออก็เดาๆด้วยมีมีข้างบอก
ไอ้ฝั่งนู้นตะโกนให้กรรมการว่าไงใช่เปล่า ถูกต้อง เฉลยออกมาเป็นอย่างนี้สองแหม่มนะฮะสองแหม่มคะแนนทางนี้นี่เก่งมากเลยนะมาถึงสองข้อได้สองคะแนนทันที
ปลาช่วยชีวิต
เออ
ปลาช่วยชีวิต เอาล่ะตอนนี้เลือกพี่ไฮเหมือนเดิมไม่ได้ซ้ำไม่ได้ครับคุณจะเลือกใครอีกสองคน
เอา เป็นพี่บอลแล้วกันครับ
เอาคุณบอลฝั่งนี้เลือกใครครับ
อ่ะ
สู้เขาบอลสู้เขา
อเล็กครับ
อเล็กครับเชิญ
อันนี้เลือกหรือเอา
มา
เอาอเล็กด้วย
โอเค
เอาอเล็กด้วย พร้อมนะนี่คือภาพสุดท้ายดูซิว่าเกมนี้ใครจะคะแนนนำพร้อมภาพมาภาพมา ใครกับใครกดกดแล้ว
เอ อ
อุ้ยบอล
โอ้ย
เยี่ยม
อเล็กกดเร็วกว่า
พี่หนุ่มสอนรามครับผม
หนุ่มสอนราม
กับพี่หนุ่มสันติสุข
หนุ่มสอนรามและหนุ่มสายสุขใช่เปล่า
ใช่
ใช่
ถูกต้องเอาคะแนนไป
โอ้ ย เยี่ยม
ตอนแรกเต๋าสมชายแล้ว
รู้ใช่ไหมครับคุณบอล กดไม่ทันคุณรู้
เต๋าสมชายกับใครวะ
รู้ครับ
เห็นชัดๆอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับแต่ตอนนี้ทีมนี้นำอยู่สี่ต่อสองคะแนนนะครับเครื่องกำลังติดเลยครับเดี๋ยวเราพักไปเคาน์เตอร์บาร์กันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาครับเกมนี้ที่คนชอบมากครับปั๊มโป่งรามาสักครู่เดียวมาเชิญ
เห็นชัดๆช่า
ครับสำหรับเกมแรกนะครับซุปตาพันธุ์ผสมนะครับบอกเลยว่าทีมเรานี่ก็คือมีแม่ฮายนะครับที่บอกว่าเพิ่งไปทำบุญปล่อยปลามานะครับแล้วก็ผลบุญก็คือทันตาเห็นมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็คือแม่ฮายตอบได้หมดเลยครับยังไงก็เกมแรกแพ้ไปไม่เป็นไรครับแต่ว่าโชว์ศักยภาพของแม่ฮายไปแล้วว่าเก่งแค่ไหนยังไงเกมต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับ